ถ้าเราซื้อวัตถุดิบจากตลาดสดเก็บรายจ่ายที่เป็นต้นทุนแบบไหนคะค่ะแม่ค้าขายผักต้องเสียภาษีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะถ้าลูกค้าทำธุรกิจปลูกโกโก้และขายต้นพันธุ์รับซื้อผลผลิตคืนได้รับยกเว้น VAT ไหมคะเพราะหนูมีบัญชี3บัญชีโอนไปโอนมาเข้าของตัวเองเกิน2ล้านบาทแบบนี้เสียภาษีไหมคะ ถ้าเราซื้อวัตถุดิบจากตลาดสดเก็บรายจ่ายที่เป็นต้นทุนแบบไหนคะก็เป็นสมมุติว่าคุณซื้อวัตถุดิบจากตลาดสดหมูเห็ดเป็ดไก่ใช่ไหมครับ เราก็เขียนด้วยมือก็ได้นะครับเป็นเอกสารที่สรรพากรยอมรับเช่นวันนี้คุณต้องขายกะเพราไข่ดาวเนี่ยนะกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยคุณก็ซื้อไก่กี่ขีดคุณก็จดไว้ คุณซื้อกะเพรากี่บาทคุณก็จดไว้นะคุณก็ต้องทำรายการถ้าคุณอยากจะเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงแล้วถามว่าเอ๊ะเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือไหม นะครับความจริงแล้วเนี่ยสรรพากรเขาก็อนุโลมให้อลุ่มอร่วยให้แต่คุณต้องทำไว้คุณซื้อไข่ไก่มากี่ฟองจากนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นร้านค้าใหญ่ๆเนี่ยนะครับทุกวันนี้ผมว่าพ่อค้าทุกคนเนี่ยนะก็จะมี QR code มีการโอนเงินเพราะผมเองก็ไม่พกเงินสดวันนี้เวลาเมื่ออย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยผมไปจับจ่ายตลาดเองนะครับไปเพราะที่ออฟฟิศผมเนี่ยผมก็จะทำกับข้าวให้ลูกน้องทานนะครับตอนเช้าผมก็ไปเดินตลาดผมก็ไปซื้อหมูซื้ออะไรเนี่ยผมก็ใช้ QR code แล้วผมก็มาแจ้ง ฝ่ายบัญชีผมว่าเนี่ยผมซื้อนี่นะเป็นสวัสดิการพนักงาน นะครับแล้วก็ถ่ายรูปว่าหมูเราซื้อมาโลนึงไข่เราซื้อมาแผงนึงนะครับก็เบิกจ่ายปกติฉะนั้นทุกวันนี้นะครับมันทันสมัยมากแล้ว นะครับคุณเจนนี่เราก็ไปซื้อแล้วเราก็โอนเงินก็ได้ถ้าเราซื้อเยอะๆถ้าเราเป็นร้านค้าใหญ่แต่ถ้าเราไม่ซื้อร้านค้าใหญ่ซื้อเล็กๆน้อยๆเราก็ถ่ายรูปกะเพราถ่ายจากมือถือแล้วแนบให้บัญชีปริ้นไว้แนบเรื่องนะครับคือความจริงและหลักฐานที่ เรามีเนี่ยควรจะสามารถที่จะทำให้ได้ดีที่สุดอ่ะ เราคิดเสมือนว่าตัวเราเป็นสรรพากรแล้วเราไม่ได้อยู่ในบริษัทอ่ะอยู่ดีๆคุณบอกว่าคุณขายแล้วไหนไม่เห็นเอกสารเลย นะครับเอกสารทุกวันนี้ทำไม่ยากนะครับแต่ก็ต้องเสียเวลานิดนึงนะครับแต่เพื่อความสบายใจฉะนั้น จากคำถามคุณเจนนี่เนี่ย ก็เป็นต้นทุนของสินค้าเราถ้าเราขายอาหารตามสั่งก็นั่นคือต้นทุนเรา นะครับซึ่งผมเชื่อนะว่าถ้าคุณเก็บ รายจ่ายตามจริงเนี่ยคุณจะหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่า 60% นะครับแล้วก็จะเสียภาษีได้น้อยลงเช่นเดียวที่ผมบอกว่าถ้าคุณวางแผนภาษีให้ถูกต้องเนี่ยอย่าได้กังวลเรื่องภาษีเลยมองหาเรื่องของธุรกิจเรื่องของการค้าขายเรื่องของการบริการลูกค้าที่มียอดขายมากขึ้นมันจะมีความสุขกว่าที่จะโอ้ยต้องมานั่งหลบภาษีวันนี้ต้องใช้ชื่อนายกวันนี้ต้องใช้ชื่อนายขอเดี๋ยวสรรพากรมาไอ้คนนั้นมานั่งกินมานั่งนับชามก๋วยเตี๋ยวใช่สรรพากรไหมเป็นโรคจิตประสาทเสียเปล่าๆนะครับวางแผนดีๆนะไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้ากิจการมีลูกค้าจากร้านอาหารที่ให้เช่าเครื่องล้างจานทั่วประเทศ ซึ่งต้องออกใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีจำนวนมากวิธีลดขั้นตอนโดยไม่ต้องปริ้นออกมาได้ไหมคะแต่เก็บ PDF เนื่องจากทางลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ขอใบเสร็จรับเงิน ตอนนี้มันจะมี เขาเรียกอะไรนะ การออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ นะครับคุณมนภัสลองศึกษาดูนะครับสามารถจะขออนุมัติแล้วออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ นะ ผมเองรู้ว่ามันมีเงื่อนไขนี้นะครับคือเราไม่ต้องออกใบกำกับภาษีเราก็ส่งทางไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ได้เลย นะครับขั้นตอนผมว่าไม่น่าจะยุ่งยากนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เป็นระดับปฏิบัติงานไม่ได้เป็น คนทำงานมานานมากแล้วนะครับแต่รู้ว่ามันมีนะครับคุณมนภัสลองไปดูนะครับว่ามันจะมีในเรื่องของการออกใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับลอง search เข้าไปดูนะครับว่าเงื่อนไขต้องทำอย่างไรบ้างสอบถามเจ้าหน้าที่สรรพากรผมว่าตอนนี้สรรพากรยินดีเต็มใจรับใช้ท่านอยู่แล้วนะครับ ค่ะแม่ค้าขายผักต้องเสียภาษีด้วยใช่ไหมคะเสียครับขายอะไรในประเทศนี้ต้องเสียภาษีหมด นะครับยกเว้นขายข้าวนะขายภาษีต้องเสียภาษีหมดนะครับแต่ว่าขายผักก็ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ นะ ถ้ามีรายได้เกิน1.8 ล้านก็ ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับขายผักนะครับ อาจารย์คะถ้าลูกค้าทำธุรกิจปลูกโกโก้และขายต้นพันธุ์รับซื้อผลผลิตคืนได้รับยกเว้น VAT ไหมคะก็ ธุรกิจพวกนี้ เป็นพืชเกษตรได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทำโกโก้ ทำอะไรนะ ถั่วและญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับก็ทำประมาณนี้นะครับก็ให้เมล็ดพันธุ์ให้ปุ๋ยแล้วก็รับซื้อกลับคืนมานะครับก็ถือว่าเป็นพืชทางการเกษตรได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ปรึกษาเรื่องภาษี เสียค่าใช้จ่ายไหมคะอ๋อนี่เข้ามาไม่เสียนะครับนะปรึกษาแบบนี้เราเขาบอกว่าหนูมีบัญชี3บัญชีโอนไปโอนมาเข้าของตัวเองเกิน2ล้านบาทแบบนี้เสียภาษีไหมคะ และหนูเอาเงินในบัตรเครดิตตัวหนูเองโอนเข้าบัญชีตัวเอง แบบกู้มาต่อหนูจะโดนภาษีไหมคะ ก็หนูไม่โดนภาษีแล้วค่ะก็หนูโอนไปโอนมาเนี่ยหนูก็ชี้แจงได้ว่าเงินหนูเนี่ยโอนจากนู่นมานี่โอนจากนี่ไปนั่นเนี่ยนะครับหนูอาจจะอยากแต่งบัญชีเพื่อโชว์อะไรก็แล้วแต่เพื่อโชว์สถาบันการเงินหรือวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่รายได้ของหนู นะครับก็ไม่ต้องขอชี้แจงได้นะว่าโอนมาจากนี่100,000โอนเข้าบัญชีนี้แล้วไปอีกบัญชีนี้ก็เนี่ย100,000วนกันอยู่อย่างเงี้ยแหละคุณก็เอาไปโชว์ นะครับคุณแชมเปี้ยนก็เอาไปโชว์ก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะมันไม่ได้เป็นเงินได้นะครับขอให้ชี้แจงได้นะ อาจารย์คะขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมกรณีเราสั่งซื้อวัตถุดิบ นะครับ และจ่ายผ่านบัตรเครดิตในชื่อคนอื่นกรณีเอามาลงบัญชีเป็นต้นทุนได้ไหมคะแต่รายได้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีเจนนี่ค่ะและร้านใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ ก็ถ้าเราซื้อวัตถุดิบนะครับแล้วเราจ่ายผ่านบัตรเครดิตคนอื่นก็ต้องมีหลักฐานนะครับว่าวัตถุดิบนั้นเราเอามาใช้จ่ายในกิจการเรานะครับแต่ว่าเนื่องจากเราไม่มีบัตรเครดิตเราก็เลยให้เพื่อนเรานะครับจ่ายบัตรเครดิตก็เป็นหลักฐานได้แล้วเราก็โอนเงินคืนให้เพื่อนนะครับก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะ เราจะขายของแล้วเราไม่มีของได้ยังไงนะครับของเราก็ต้องซื้อต้องขายมาก็ต้องมีต้นทุนนะครับก็แสดงว่าเราก็เอาสลิปที่เพื่อนโอนนั่นแหละนะครับที่ใช้บัตรเครดิตคนอื่นนะเป็นต้นทุนเรานะครับนะได้ครับใช้ได้นะครับคุณเจนนี่ บริการติดตั้งแผงโซล่าพร้อมอุปกรณ์แล้วในสัญญามีการรับประกันแผงโซล่าอุปกรณ์ 5-8 ปี กรณีนี้แผงลูกค้าเสีย แล้วทำเบิกเพื่อไปเปลี่ยนอะไรลูกค้าตามประกันต้องทำหลักฐานก็หลักฐานสัญญาที่เราทำกับลูกค้าว่าเรารับประกัน8ปีแล้วตอนนี้มันก็ยังอยู่ในเงื่อนไข8ปีก็ตัวนั้นนะครับแนบกับการเบิกอุปกรณ์นะครับหรือแผงโซล่าไปซ่อมแซมให้ลูกค้าก็ไม่ถือว่าเป็นการขายนะครับก็อยู่ในเรื่องเงื่อนไขของ การรับประกันอยู่ก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มถือเป็นรายจ่ายได้นะครับ อาจารย์ครับภงด51จำเป็นต้องเป๊ะ 100% ไหมครับ <laughs> ไม่ต้องเป๊ะนะครับนะเขาก็มีให้นี่นะครับภงด51ก็คือประมาณการขาดไปไม่เกินกว่า25%ก็ไม่ต้องเป๊ะ 100% นะครับแต่ก็คำนวณให้ใกล้เคียงนะครับจากประสบการณ์ของผู้ประกอบการจากประสบการณ์ของผู้ดูแลบัญชีพวกเราก็คงจะได้ใกล้เคียงกันนะครับ มันเขาเรียกประมาณการขาดไปเกินกว่าอย่าให้เกินกว่า125นะคุณก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีกำไรของปีที่แล้วนะครับถ้าเสียภาษีไว้ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของปีที่แล้วก็อยู่ในเหตุอันสมควรนะครับยังมีเหตุอันสมควรอีกเยอะแยะนะครับที่เราสามารถที่จะทำให้ภงด51แม้จะประมาณการคลาดเคลื่อนไปเนี่ย นะครับไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ เรามีการนำโปรแกรม SAP จากประเทศจีนซึ่งเป็นบริษัทแม่เราต้องจ่ายเงินต้องหัก 15% ถูกไหมคะถูกค่ะนะครับเราจ่ายค่าโปรแกรมนะครับโปรแกรมก็ถือเป็นเขาเรียกว่า <coughs> ลิขสิทธิ์นะครับ40วงเล็บ3นะ40วงเล็บ3ก็หัก 15% ต้องไปดูนะครับว่า DTA ไทยจีนเนี่ยมันมีส่วนลดไหมนะครับไม่แน่ใจว่า 5% หรือเปล่านะต้องไปดูหน่อยนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ต้องเสียแล้วล่ะนะครับ 15% ยื่นแบบภงด54นะ ถือว่าเป็นการนำเข้า นะครับนำเข้า เรื่องสิทธิ์นะครับสิทธิ์ในโปรแกรม